สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วในช่อง Promotion Ford by นู๋ไอค่ะ คลิปนี้เรามาแบบเร่งด่วนเลย เพราะว่าเรากำลังจะส่งมอบรถ สี่ ประตู XL Plus นั่นเองค่ะ คันนี้เลยสีดำแต่งหล่อรอบคันนะคะ ลูกค้าเรารอรับรถแล้วอยู่ทางโน้น เดี๋ยวรีวิวกันแบบเร่งด่วนเลยนะคะ เริ่มจากชุดแต่งด้านหน้าเลยค่ะ กระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะคะ คันนี้เลือกติดตั้งเป็นสีดำขอบด้วยสีแดงแบบนี้นะคะ กับตัวไฟ แอล อี ดี ด้านบน ซึ่งตัวไฟเนี่ยก็จะเป็นไฟสีส้มนะคะ ด้านบนสุดเป็นสกู๊ปหน้าทรงฮิตที่สุดเลยนะคะ เป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตค่ะทำเป็น two-tone สีดำตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็โลโก้ด้านหน้าเป็นโลโก้รูปม้าสีแดงค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีติดตั้งเพิ่มเป็นตัวไฟตัดหมอก XL Plus เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกติดตั้งมานะ แต่ว่าคันนี้เราก็ติดตั้งอัปเกรดให้แล้ว ด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นห่วงลากจูงนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีมาให้หนึ่งจุดด้วยกัน ด้านหน้าหล่อๆไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อค่ะ ด้านข้างก็จะมีติดตั้งเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวคิ้วล้อเนี่ยจะเป็นหมุดสีเงินแบบนี้สวยๆนะ ส่วนตัวงานเนี่ยก็จะยิงซิลิโคนนะคะ เก็บงานเรียบร้อยเลย รองรับกับแม็กด้านล่างค่ะ คันนี้เลือกติดตั้งเป็นแม็กสีดำนะคะ ขีบด้วยสีแดงแบบนี้หรือเป็นลายสายฟ้านะคะ ตัวแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะ แต่ว่าตัวซีรีส์ยางคันนี้เลือกเป็นตัวยางฮันคุก เอ ที สอง ค่ะ ขนาดยางจะอยู่ที่ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า อาร์ สิบหก นะคะแม็กสวยๆเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวไปด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างจะมีติดตั้งเป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกสวยๆแบบนี้ ซึ่งตัวสติกเกอร์นะจะเป็นสีเทาค่ะ แล้วก็มีเบ้ารองมือเปิดเป็นสีดำด้านให้นะ ติดกันสาดเรียบร้อยให้ทั้งสี่ด้านค่ะ ด้านท้ายตัวรถมี roll bar ซึ่ง roll bar คันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ ตัว roll bar เนี้ยจะเป็น roll bar แขนยาวเป็นงานของ Outlander รุ่น จี ที ค่ะบนเนี่ยเสริมติดตั้งเป็นตัวตะแกรงนะคะ ตัวตะแกรงขนสัมภาระนั่นเองเป็นงานของแบรนด์ Outlander อีกเช่นกันนะคะ คันนี้ก็ติดตั้งไปพร้อมเลย ด้านท้ายสุดเนี่ยจะเป็นครอบไฟท้ายนะคะ ตัวชุดครอบเนี่ยน้องไอติดตั้งให้หมดเลยนะคะ ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายมีเป็นตัวเบ้ารองนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมด แล้วก็สีสวยๆเด่นๆ ตรงนี้จะเป็นครอบฝาปิดด้านท้ายรถนะคะ ซึ่งเป็นสีดำขอบด้วยสีแดงนะ เป็นสีเดียวกันกับตัวกระจังหน้าค่ะ ด้านล่างตรงนี้ที่เห็นก็จะเป็นกันชนท้ายเป็นงานของ Outlander นะคะ จับเซตคู่กันมาเลยกับตัว roll bar เนาะเป็นของ Outlander ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มีห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะคะ รุ่นนี้มีไฟสองป้ายทะเบียนให้ด้วย ซึ่งคันนี้นะคะจะเป็นสีดำแต่งหล่อรอบคันนะคะ รุ่นนี้มีให้เลือก สาม สีด้วยกันสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงินอ้อลืมอีกสีนึง สีน้ำเงินนั่นเองค่ะ มีสีสีให้เลือกนะ ท่านใดที่สนใจรุ่นสี่ประตูรุ่นนี้อยู่นะคะ อยากได้โปรโมชั่นพิเศษโทรหาน้องไอเลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก หก ห้า นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าลูกค้าเรามารอรับรถแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ